โอ้โหถลายเป็นแผ่นดินเลย โอ้โหชน
มารอบนี้เปลี่ยนเสียงแล้ว จะได้ฟังง่ายๆหน่อย
โอ้โอ้ยมันเจ็บมากเลย เดี๋ยวแกจะต้องตาย โอ้เสียงฉัน
ถ้างั้นเอาเซตนี้ไปก่อนเลยละกัน แจกฟรีเด้อ
เดี๋ยวแจกฟรีเรื่องอะไรก่อนน้อยงั้นเดี๋ยวแจกมั่งนี่ นี่
เออ โอ้โห แจกฟรีแรงกว่าฉันอีกน้อยยาก
ขวางจะเนี่ย โอ้ยโดนอีกแล้วโอ้ยเขีน
สกัดไว้ก่อน
นี่นี่เออเออเออนี่เอาไปกิน
คิดเร็วแบบเดอะเฟสนี่ไม่ได้กินหรอก เออ นี่
โอ้ยยิงเร็วเกิน โอ้ยเอาไปกินกับมึงตุ้ม
โอ้ยตาผม โอ้ยช็อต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 เออไม่เป็นไรอ้ายิงยิงยิงโอ้ยช็อตอีกแล้วอืมไม่เป็นไรหรอกช่างมันเถอะ
หืมอันนี้แจกหนักหรือไงเนี่ยอุ้ยช่างมันเถอะ
โอ้โห
ยักษ์
โอ้โห
นี่ชนรัวๆนี่
ชนหลายรอบเลยนี่ไม่ได้กินหรอกโอ้โหยังจะยิงได้เหรอโอ้โหโดนเผาอีกโอ้ย
ยิงยิงยิงเผาด้วย หลังจากที่เผาไปโดนเมื่อกี้
มันช่างร้อนซะเหลือเกินอ่า
เผาเลย ยักษ์สะใจ เอาไปกินอีกรอบนึงฉันจะยิงตายข้างต้น
ไว้ยิงตามไปโดนทันในจังหวะนี้อะไรเอ้ยอ่ะ
เฮ้ย เออโอ้ยโอ้ยเลงจังเลยเนี่ยปืนฉันพังเลย โอ้ยฉันทำอะไรนายไม่ได้แล้วเนี่ย
โอ้ยช็อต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 โอ้โหโอ้ยพวกเราฆ่ามันเร็วก่อนที่มันจะหนีไปได้
โอ้ย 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 ปล่อยฉันไปเถอะไปนะปล่อยฉันไปเถอะ ฉันยอมแพ้แล้ว ฉัน ฉันจะหนีแล้วขอร้อง
แกจะไปใสฉันไม่ให้แกไปง่ายๆหรอกตุ้ม
ขอทางหน่อยนะครับพี่ โอ้ยโอ้โหยังจะยิงต่ออีกโอ้
กลับมาสู้กันต่อก่อน
โห
เออโอ้โหไม่ไหวแล้ว